ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อารัตยังไงเมื่อมาแล้วนะโทมัส ไทยชมิทติดทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีโดยกันนี้เจ้าหนูโทมัสจูเนียร์ไทยชมิทลูกครึ่งไทยเยอรมันเล่นตำแหน่งแนวรุกสารพัดประโยชน์ปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ที่สโมสร ที เอส จี หนึ่งแปดเก้าเก้า ฮอฟเฟนไฮในชุดเยาวชนมีชื่อติดทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีโดยจะเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นสองช่วงได้แก่วันที่ สองถึงหก ตุลาคมคือเป็นช่วงประเมินก่อนที่จะคัดตัวไปซ้อมในช่วงวันที่ หกถึงสิบหก ตุลาคมภายใต้โค้ชมาโก้ ก๊อกเคิลชาวเยอรมันโดยก่อนหน้านี้น้องเคยเล่นกับ Academy เอส ที บี Academy ก่อนจะไปค้าแข้งที่เมืองเบียร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะน้องไทยชมิทมาแล้วนะผมถือว่าเด็กคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะว่ามีความสูงที่เป็นเลิศ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เวียดนามเดินหน้าขอโอนสัญชาติโจวานเน่แจ็คเคิลซีโอสองแข้งบราซิลเสริมทัพทีมชาติอีกในครั้งนี้โดยสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ นะฮะยื่นขอโอนสัญชาติโจวานเน่กองหลังความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรและก็แจ็คเคิลซีโอกองหลังความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรจากบราซิลต่อกระทรวงยุติธรรมหวังจะตามรอยบราฟาเอลซนนะฮะเสริมทัพทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้โดยสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ เดินหน้าในการลุยต่อหลังจากที่ยื่นเรื่องถึงกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่จะสนับสนุนการโอนสัญชาติของโจวานนี่และก็แจ็คเคนซิโอสองนักเตะบราซิลที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับพนักของดินบิน เอฟ ซี ศึกวีลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยมีการรายงานข่าวนะว่าการดำเนินการในครั้งนี้มาจากข้อเสนอของคิมซังซิกเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม ที่ต้องการเสริมขุมกำลังในระยะยาวซึ่งกระทรวงทางด้านของทางฝั่งวัฒนธรรมเองกีฬาและก็การท่องเที่ยวได้ทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วแม้ทั้งสองคนนั้นจะไม่ได้มีเชื้อสายเวียดนามแต่ว่าผ่านเกณฑ์สำคัญในการโอนสัญชาติเนื่องจากว่าพำนักอาศัยในประเทศต่อเนื่องเป็นตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า โดยที่เกณฑ์ของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่ากำหนดไว้ว่านักเตะไร้เชื้อสายต้องอยู่ในประเทศอย่างน้อย ห้า ปีติดต่อกันจึงจะมีสิทธิ์รับใช้ทีมชาติในครั้งนี้หากการยื่นเรื่องสำเร็จจริงจะทำให้ทีมชาติเวียดนามนั้นมีแข้งโอนสัญชาติเพิ่มเติมอีกต่อจากเหงียนชวนซอนหรือว่าบราฟาเอลสัน กองหน้าชาวบราซิลที่เปลี่ยนสัญชาติและก็แจ้งเกิดผลงานอย่างโดดเด่นในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาสำหรับโปรไฟล์ของทั้งสองคนโจวานเน่วัย สามสิบเอ็ด ปีเกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ กองหน้าร่างสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมตร เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกและก็แนวรุกตัวเป้า ส่วนแจ็คเคลซีโอวัย สามสิบสอง ปีเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร เป็นหัวใจแนวรับของทีม ทั้งคู่ถือเป็นกำลังหลักของนินบิน เอฟ ซี ในศึกวีลีกปัจจุบัน และหากโอนสัญชาติในครั้งนี้จริงสำเร็จจริงก็จะเพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมชาติเวียดนามในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นว่างานนี้นะผมเวียดนามติดใจนะฮะเขาตั้งนักเตะโอนสัญชาติซะแล้ว เพราะฉะนั้นไทยเรารออะไรอยู่จ้ะเนี่ย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหายังไงสมาคมฟุตบอลไต้หวันเปิดขายตั๋วเกมดวลทีมชาติไทยศึกคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผมสมาคมฟุตบอลไต้หวันเองนะฮะเปิดขายตั๋วเกมในบ้านที่จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมหวังแรงเชียร์ช่วยสร้างโอกาสในการลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งสมาคมฟุตบอลไต้หวันได้ประกาศเปิดขายตั๋วอย่างเป็นทางการสำหรับเกมสำคัญที่จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสาม นัดที่สี่ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ไทเปสเตเดียมโดยตั้งเป้าใช้พลังของแฟนบอลหนุนทีมในการสร้างโอกาสในการลุ้นเข้ารอบในครั้งนี้ โดยไต้หวันออกสตาร์ทคัดเลือกด้วยผลงานที่ไม่ค่อยดีนักหลังแพ้สองนัดติดต่อกันแต่ยังคงมั่นใจนะว่าการเจอกับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยทั้งเหย้าและเยือนช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเกมชี้ชะตาในการลุ้นผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้าย พร้อมกับประกาศเชิญชวนแฟนบอลผู้เล่นคนที่สิบสองมาร่วมเชียร์และก็ให้กำลังใจพวกเขากันนะโดยราคาตั๋วแบ่งเป็นสามระดับสำหรับแฟนเจ้าบ้านหกร้อย สี่ร้อย และก็สามร้อยเหรียญไต้หวันประมาณหกร้อยสี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบหก และก็สามร้อยยี่สิบ บาทขณะที่แฟนทีมเยือนมีสองราคาคือ สี่ร้อย และก็สามร้อย เหรียญไต้หวันคือ สี่ร้อยยี่สิบหก และก็สามร้อยยี่สิบ บาทโดยโปรแกรมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสามวันที่ เก้า ตุลาคมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติไต้หวันและวันที่ สิบสี่ ตุลาคมทีมชาติไต้หวันพบกับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยนะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสายฟ้าคนใหม่เมื่องานนี้บุรีรัมย์เสริมแกร่งรายแรกนะฮะดีกรีแข้งทีมดังบุนเดสลีกาเตรียมส่งชื่อลุยศึก เอ ซี แอล Elite เพิ่มเติมเข้าไปเมื่องานนี้สายฟ้าคนใหม่มาบรรจุแล้วนะฮะผมเป็นที่เรียบร้อยเมื่อบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกขยับเสริมแกร่งรายแรกเป็นที่เรียบร้อยหวังที่จะคว้าตัวคิงส์ลีย์ชินเดอร์กองกลางชาวกาน่าเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการพร้อมเตรียมส่งชื่อลงทำศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite ที่จะปิดการลงทะเบียนรอบแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ซึ่งแข้งในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ผ่านประสบการณ์ลูกหนังโชกโชนในโซนยุโรปเริ่มต้นจากการค้าแข่งกับโฮมสไตล์คันช์และก็มีส่วนสำคัญช่วยทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกาสองของเยอรมันก่อนจะย้ายไปอยู่กับ เอฟ ซี โคโรนและก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาในเวลาต่อมาโดยสโมสรล่าสุดก็คือซัมซูเปอร์ ซัมซุนสปอร์นะฮะทีมดังในตุรกีก่อนที่จะหมดสัญญาเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและก็กลายมาเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดการมาของซินเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของทัพปราสาทสายฟ้าเพื่อจะเพิ่มมิติในแดนกลางและก็ยกระดับทีมในการไล่ล่าความสำเร็จทั้งในลีกและการต่อกรกับทีมคู่แข่งบนเวทีระดับเอเชีย โดยเจ้าตัวได้ลงซ้อมกับทีมเป็นเรียบร้อยแล้วและก็เตรียมถูกส่งชื่อร่วมศึก เอ ซี แอล Elite ในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีเลยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะทางด้านของทัพปราสาทสายฟ้ายอมได้ที่ไหน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารัยังไงทีมไทยลีกเตรียมที่จะเปิดตัวแฮร์รี่คีเวลคุมทัพนะเมื่องานนี้ทีมไทยลีกเตรียมเปิดตัวแฮร์รี่คีเวลคุมทัพเรียกว่าสะเทือนวงการฟุตบอลไทยทันทีเมื่อพลังการ เอฟ ซี ทีมดังในศึกไทยลีกกำลังสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เตรียมทาบทามแฮร์รี่คีเวลดาวรุ่งชื่อดังระดับโลกจากทีมชาติออสเตรเลียโดยอดีตแข้งตำนานสโมสรลิเวอร์พูลลีดส์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในการคุมทัพบริษัทไทยลีกในฤดูกาลนี้โดยก่อนหน้านี้พลังการ เอฟ ซี เพิ่งจะแยกทางกับโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนซึ่งก็กลายมาเป็นกุนซือรายแรกที่เตรียมที่จะอำลาตำแหน่งในฤดูกาลนี้ทำให้สโมสรต้องเร่งหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามารับช่วงต่อทันที ซึ่งสถานการณ์ของทีมพลังการ เอฟ ซี ในตอนนี้ ชื่อของแฮร์รี่คีเวลเข้ามาอยู่ในลิสต์กุนซือรายใหม่ของพลังการ เอฟ ซี เรียกว่าจึงกลายมาเป็นนะฮะที่จับตามองในวงการฟุตบอลไทยทันทีหากว่าดีลนี้เกิดขึ้นก็จะถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งในศึกของไทยลีกที่จะได้ตำนานนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้ามามีบทบาทโดยตรงในลีกสูงสุดของเมืองไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องจับตากันให้ดีนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงเมื่องานนี้โค้ชโย่งบอกว่าพอใจราชบุรีโชว์ฟอร์มได้ดีแม้ว่าพ่ายกับบะโอซาก้าไปไม่เป็นไรเมื่อเฮดโค้ชราชามังกรเผยสกอร์ไม่เป็นใจแม้นักเตะทำผลงานได้ดีในฟุตบอลถ้วยเอเชียนัดที่สองซึ่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนราชบุรี เอฟ ซี ได้เปิดเผยหลังเกมเปิดบ้านแพ้กัมบะโอซาก้าไป ศูนย์ต่อสอง ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมโดยราชบุรี เอฟ ซี ลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไปแล้ว สอง นัดยังคงไม่มีแต้มรั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนในกลุ่ม F ส่วนด้านโค้ชโย่งได้เปิดเผยบอกว่าถ้าได้ดูเกมนี้นะผมกล้าพูดได้เลยนะว่าเรานั้นเล่นได้ดีมากเล่นตามแผนเราได้ดีต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนที่ทุ่มเท เพราะฉะนั้นนักเตะที่เหลือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ผมคิดว่าสำคัญหมดเราเองยังคงเล่นเป็นราชบุรีที่ทุกคนเห็นซึ่งวันนี้ผมคิดว่าการได้เล่นกับทีมญี่ปุ่นเหลือ สิบห้า นาที สิบ คนเป็นอะไรที่ผมภูมิใจนะผลสกอร์ที่ออกมามันดูไม่ค่อยน่าภูมิใจแต่ว่าถ้าใครดูเกมโดยภาพรวมแล้วผมภูมิใจนักเตะชุดนี้มากเพราะฉะนั้นเกมในลีกผมพูดได้เลยว่าใครที่คิดว่าวันอาทิตย์นี้จะมาขย่มเราหรือว่าเราจะมาตอแยด้อยค่าเราเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนผมคิดว่าเรานั้นกลับมาได้ครับเกมลีกไม่ว่าจะใครจะลงเล่นก็แล้วแต่งานนี้พร้อมเจออย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ